เอาแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนะวันนี้ก็อยู่กับผม XzosiT เช่นเคยนะวันนี้มาต่อกันด้วย EP 2 นะจาก EP 1 ที่แล้วนะสอน วิธีทำเดือนเพื่อจะเอาไปใส่ในปฏิทินใช่ไหมล่ะนะ EP 2 วันนี้ก็จะเอาเดือนมาใส่ในปฏิทิน นั่นเองนะครับนะก็ ขั้นแรกครับให้เรากด Ctrl N Ctrl N แบบเพื่อสร้างชิ้นงานแล้วก็มาเรื่องนี้ preset เนี่ย preset ตรงนี้เลือกเป็นอะไรinternational นั่นแหละ international paper นั่นแหละที่เป็นไอกระดาษ A4 อ่ะเลือกปุ๊บแต่ตรงนี้ไม่ต้องเลือกเลือกเป็น A4 ปุ๊บแล้วนี้ centimeter เปลี่ยนเป็น pixel แล้วก็กดโอเคไป ก็จะได้หน้าตาแบบนี้มานั่นเอง นะแล้ว ก็ถ้าคุณจะทำแนวตั้งหรือแนวนอนก็แล้วแต่คุณเลยผมจะทำเป็นแนวนอนก่อนนะครับนะ แนวนอนถ้าจะแนวนอนก็มาปรับนี่ image ปุ๊บตรงนี้เลือก2นี่อันไหนก็ได้ครับเลือกอันสมมติเลือกอันนี้นะก็จะได้เป็นอย่างนี้ แล้วก็ขยายขึ้นมาขยายมันให้พอเหมาะกับการตกแต่งการทำนะ เดี๋ยวผมก็จะยกตัวอย่างของผมเลยกันนะนี่ของผม ก็นี่ครับผมที่ทำไปพักหนึ่งเมื่อกี้นั่นนะ แล้วก็เมื่อกี้EP ที่สอนทำเดือนใช่ไหมล่ะนะ EP นี้จะมาเอาเดือนมาใส่ไอ้ก็ถามว่าเอาเดือนมาใส่ยังไงนี่ครับ Open ปุ๊บเนี่ยแล้วก็เลือกเดือน ตามต้องการใน1เดือนปุ๊บแล้วก็ลากเข้ามานะ ผมจะแต่ขั้นตอนนี้ผมทำไปแล้วนะก็จะได้หน้าตาแบบนี้ แบบนี้นี่เองปุ๊บ ปิ้งไงง่ายนิดเดียวนะที่เหลือคุณก็มาตกแต่งพื้นหลังให้มันดูดี สมมติเปิดปุ๊บพื้นหลังอันไหนไม่ดูดีปุ๊บ ก็ไปเอารูป อะไรก็ได้รูปที่คุณชอบหรือที่คุณอยากจะทำ นั่นเดี๋ยวหาแป๊บ รูปไหนดีวะ นะ รูปดิงนี้ก็ได้ ปุ๊บดึงมาปุ๊บลากมาใส่ปุ๊บตกแต่ง เลื่อนไว้บนสุดนะตรงนี้ก็ได้ ขยายมัน เพิ่งขยายปุ๊บ enter ไปนะรูปก็จะชัดขึ้นมา ปิ้ง นะแล้วก็ปรับความสว่างมันให้น้อยลงไปหน่อย fill ปรับลงมาหน่อยปุ๊บเพื่อไม่ให้มันทับกับปฏิทินมากมาย โอเคครับนี่ก็แบบนี้นะครับนะ นี่ก็ตัวอย่าง EP 2 ปั๊บแต่ผมไม่เอารูปนี้ผมจะตัดออกผมจะเอาประมาณเนี้ย ขั้นตอนการเซฟ ถ้าสมมติเราต้องการจะแก้งานในคราวหน้าคราวหลังอะไรแบบนี้ปุ๊บแล้วกดที่ save as นะครับ save as ปุ๊บ แล้วก็เซฟเป็น .psd นี่ครับ .psd กดปุ๊บแล้วกดเซฟไปเลยเซฟซับเอ้ยซับว่ะเซฟซ้ำไปเลยทับไปเลยนะก็จะได้แบบนี้ปุ๊บถ้าจะเซฟเป็น JPEG ก็ save as ครับแล้วก็เปลี่ยนไฟล์มันเปลี่ยน dot มัน มาเป็น dot ที่เราต้องการนะไม่ว่าจะเป็น dot png JPEG หรือ JPG อะไรประมาณนี้ก็เลือกได้เลยครับนะ มันจะปรับเป็น เอ้ย มันจะเซฟเป็น JPEG แล้วกัน ปุ๊บ เราก็เลือกไว้เซฟ กดโอเคไปครับนะ ต่อไปก็ดูผลงานเรา ผลงานว่ามันดีขนาดไหนนะ ออกมาได้ดีขนาดไหน ปุ๊บ ปุ๊บ ปฏิทิน วัน ปุ๊บ ครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นี่ครับ ปฏิทินที่เราทำมาด้วยความตั้งใจอันสูงสุด ทุยไม่ใช่นะ ก็ EP 2 ก็ประมาณนี้ครับ แป๊บเดียวไม่มีอะไรมาก <laughs> ก็ถ้าอยากให้สอนอะไรให้ทำอะไรก็เม้นมาได้นะครับนะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม เอ้ย เดี๋ยวนะ ลืมสวัสดีปีใหม่ ก็ Happy New Year ทุกคนนะครับ ขอให้ คนคิดอย่างไรสมหวังอย่างนั้นครับ you know you know โอเค โอเคครับ บ๊ายบาย see you again next day เจอปืนครับผม